สวัสดีค่ะทุกคน เพื่อนๆคะทีมชาติไทยแซงเวียดนามอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าประกาศอันดับโลกล่าสุดฟีฟ่าแรงกิ้งประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่ ออกมาอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ ซึ่งถือเป็นการจัดอันดับโลกครั้งแรกในปีนี้ หลังจากจบการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ปรากฏว่า สิบเอ็ด ชาติอาเซียนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ โดยช้างศึกทีมชาติไทยนั้นทะยานจากอันดับ หนึ่งร้อยสิบสาม ของโลก อันดับ ยี่สิบเอ็ด ของเอเชีย เบอร์สองของอาเซียนขึ้นมาถึง สิบสอง อันดับเลยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่อันดับ หนึ่งร้อยหนึ่ง ของโลกแล้วค่ะ ส่วนทางกับทีมชาติเวียดนามที่เสียบัลลังก์เบอร์หนึ่งอาเซียนให้กับทีมชาติไทยในรอบ หก ปีค่ะ หลังหล่นจากอันดับ เก้าสิบสี่ ลงมาอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยห้า ของโลกค่ะ ส่วนทีมชาติมาเลเซียเบอร์สามของอาเซียน แม้ว่าจะเสมอเกาหลีใต้ สาม ประตูต่อสาม ในเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม นัดสุดท้ายเนี่ยของกลุ่ม อี นะคะ แต่ก็หล่นลงมา สอง อันดับเลย จากอันดับ หนึ่งร้อยสามสิบ ลงมาอยู่อันดับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ของโลก ขณะที่ทีมชาติอินโดนีเซียที่เข้ารอบน็อกเอาท์ศึกเอเชียนคัพได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เนี่ย ก็ขยับขึ้นมา สี่ อันดับ จากอันดับ หนึ่งร้อยสี่สิบหก มาอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ของโลกแล้วค่ะ แต่ก็ยังเป็นเบอร์ห้าของอาเซียนอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปอันดับโลกล่าสุด ฟีฟ่าแรงกิ้ง สิบเอ็ด ชาติอาเซียน เดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ กันหน่อยนะคะ อันดับหนึ่งทีมชาติไทย อันดับ หนึ่งร้อยหนึ่ง ของโลก ขึ้น สิบสอง อันดับค่ะ อันดับสอง เวียดนาม อันดับ หนึ่งร้อยห้า ของโลก ลงถึง สิบเอ็ด อันดับเลยนะคะ อันดับสาม มาเลเซีย อันดับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ของโลก ลง สอง อันดับค่ะ อันดับสี่ ฟิลิปปินส์ อันดับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ของโลก ขึ้น หนึ่ง อันดับ อันดับห้า อินโดนีเซีย อันดับ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ของโลก ขยับขึ้น สี่ อันดับค่ะ อันดับหก สิงคโปร์ อันดับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ของโลก อันดับไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ อันดับเจ็ด เมียนมา อันดับ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ของโลก อันดับก็ไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ อันดับแปด กัมพูชา อันดับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ของโลก อันดับไม่เปลี่ยนแปลง อันดับเก้า สปป.ลาว อันดับ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ของโลก อันดับไม่เปลี่ยนแปลง อันดับสิบ บรูไน อันดับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ของโลก อันดับไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ และอันดับที่ สิบเอ็ด อันดับสุดท้าย ติมอร์เลสเต้ อันดับ สองร้อย ของโลก อันนี้อันดับก็ไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะคะ แล้วโปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติไทยนะคะ จะแข่งขันศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชีย รอบที่สอง นัดที่สาม และสี่ บุกไปเยือนทีมชาติเกาหลีใต้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนกลับมาเล่นในบ้านที่ราชมังคลากีฬาสถาน ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ เพื่อนๆอย่าลืมส่งแรงใจเชียร์ทีมชาติไทยกันนะคะ และหลังจากการที่ไทยเนี่ยแซงเวียดนามขึ้นรั้งเบอร์หนึ่งของอาเซียนในรอบหกปีได้สำเร็จเนี่ยทำให้ชาวเวียดนามเองเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามแล้วก็ชาวอาเซียนกันหน่อยนะคะ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงบ้าง หลังไทยขึ้นแท่นเบอร์หนึ่งของอาเซียนอย่างเป็นทางการ ความคิดเห็นแรกท่านนี้เขาบอกว่าขอบคุณมิสเตอร์ฟิลิปทุซิเย่ที่พาฟุตบอลเวียดนามย้อนกลับไป ห้า ปี คอมเมนต์ต่อไปท่านนี้เขาบอกว่าขอบคุณสมาคมฟุตบอลเวียดนามและโค้ชฟิลิปทุซิเย่มากๆที่ช่วยเวียดนามขยับขึ้นเข้มแข็งไว้เป็นเวลา ห้า ปีหรือมากกว่านั้น ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่าฟุตบอลเวียดนามกำลังจะตกต่ำลงคิดถึงโค้ชปาร์คมากๆความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่าควายกับแพะบอกว่ามันเป็นยุทธวิธีแกล้งอ่อนแอเพื่อให้คู่ต่อสู้เห็นว่าเราอ่อนแอจริงๆความคิดเห็นต่อไปโค้ชคนนี้มุ่งมั่นที่จะทำลายทีมเวียดนามความคิดเห็นต่อไปเวียดนามคุณทำได้ดีมากความคิดเห็นต่อไปพยายามเข้าสองร้อยอันดับแรกแล้วค่อยเปลี่ยนโค้ชความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่าขอแสดงความยินดีกับไทยความคิดเห็นต่อไปยังไม่มีท่าทีที่จะเปลี่ยนโค้ชเลย ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่าเยี่ยมมากขอแสดงความยินดีกับทีมฟุตบอลเวียดนามด้วย ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่าการเตะแบบนี้สามารถเข้าสองร้อยอันดับแรกได้คอมเมนต์ต่อไปอันดับนี้มันก็สมเหตุสมผล คอมเมนต์ต่อไปสุดยอดเลยครับท่าน คอมเมนต์ต่อไปทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณโค้ชครับ คอมเมนต์ต่อไปผลงานยังทรงตัวคาดว่าแตะอันดับหนึ่งร้อยยี่สิบแน่หลังเดือนมีนาคม ความคิดเห็นต่อไปเรียนรู้จากประสบการณ์เพื่อนัดต่อไปที่ดีกว่าความคิดเห็นต่อไปคงอีกนานก่อนที่ทีมเวียดนามจะมีความหวังว่าจะได้กลับมาความคิดเห็นต่อไปไม่มีปัญหาถอยกลับไปเล็กน้อยเพื่อเข้าใกล้ห้าสิบอันดับแรก ความคิดเห็นต่อไปความพยายามของคุณล้มเหลว ความคิดเห็นถัดไปไม่มีอะไรน่าประหลาดใจขนาดนั้นความคิดเห็นถัดไปนั่นคือจุดเริ่มต้นของการตกต่ำซึ่งยังคงลดลงอย่างต่อเนื่องความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่าไทยคว้าแชมป์ เอ เอฟ คัพ สองสมัยติดต่อกันแน่นอนว่าพวกเขาคือที่หนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ความคิดเห็นต่อไปบอลเวียดนามเคยเล่นดีตอนนี้แต้มหล่นทำให้แฟนบอลผิดหวังมากจริงๆความคิดเห็นถัดไปช่วยไล่โค้ชคนนี้ออกทันทีความคิดเห็นต่อไปแค่กลับมาอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องก็ไม่มีอะไรต้องเสียใจ ความคิดเห็นถัดไปอันดับหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่เคยแซงหน้าไทยในด้านความเชี่ยวชาญความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่าจุดยืนของคุณไม่สำคัญเท่ากับวิธีการเล่นหรือไม่ความคิดเห็นถัดไปเราจะกลับมาเร็วๆนี้จากเวียดนามคอมเมนต์ต่อไปจากชาวอาเซียนนะคะท่านนี้เขาบอกว่าฟุตบอลไม่ใช่กีฬาที่ได้รับความนิยมในฟิลิปปินส์แทบไม่มีใครดูฟุตบอลเลยความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่าอินโดนีเซียสมควรได้รับอันดับแรกหนึ่งร้อยความคิดเห็นถัดไป ยังคงอยู่ภายใต้มาเลเซีย ความคิดเห็นต่อมาเวียดนามออกจากฝูงความคิดเห็นถัดมาทำไมฟิลิปปินส์อันดับถึงขึ้นแปลกๆความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่าไทยกลับเข้าสู่เส้นทางหวังว่าอินโดนีเซียจะขึ้นนำต่อไปความคิดเห็นต่อไปขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยจากเวียดนามความคิดเห็นต่อไปอินโดอยู่ต่ำกว่ามาเลเซียเสมอความคิดเห็นต่อไปฉันสงสัยว่าเวียดนามจะแพ้อินโดนีเซียอีกครั้งในรอบคัดเลือกหรือไม่ความคิดเห็นถัดไปฉันคิดว่าไทยจะชนะเกาหลีใต้ในเดือนหน้าเชียร์ขึ้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความคิดเห็นต่อไปโค้ชทุซิเย่กำลังทำลายฟุตบอลเวียดนาม ความคิดเห็นต่อไปเก่งมากไทยแลนด์ความคิดเห็นต่อไปเก่งมากไทยแลนด์จากอินโดนีเซียความคิดเห็นต่อไปที่จริงแล้วประเทศไทยยังแข็งแกร่งกว่าความคิดเห็นต่อไปอันดับเป็นเพียงตัวเลขเพราะฟุตบอลเป็นเกมของทีมปาฏิหาริย์จึงสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาผมเชื่อมั่นว่าสิ่งสำคัญคือความจริงจังของนักเตะ ความคิดเห็นต่อไปดูเศร้าและหดหู่มากเมื่อเทียบกับเวียดนาม ความคิดเห็นต่อไปยินดีด้วยประเทศไทยเพราะคุณสมควรได้รับมัน ความคิดเห็นต่อไปอันดับของฟิลิปปินส์เหนืออินโดนีเซียเป็นเรื่องตลกความคิดเห็นต่อไปเป็นคอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะคะท่านนี้เขาบอกว่าไทยและเวียดนามแข่งขันและพัฒนาร่วมกันอยู่เสมอซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆอ่าก็ต้องยอมรับนะคะว่าทีมชาติไทยตั้งแต่ได้อิชิอิมาคุมทีมเนี่ยไทยเราเองเล่นดีมากขึ้นเชียร์บอลสนุกมากขึ้นทำให้แฟนบอลทีมชาติไทยเนี่ยมีความสุขมากขึ้นนะคะขอให้ทีมชาติไทยทำผลงานได้ดีขึ้นในทุกๆนัดนะคะเอาใจช่วยกันต่อไปนะคะสู้ๆทีมชาติไทย ค่ะและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่แอดเนี่ยเอามาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันเพื่อนๆฟังกันแล้วมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยแอดมินขอรบกวนหน่อยนะคะ รบกวนกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ